หลายคนสงสัยว่าทำไม Dr.Doom ในเวอร์ชัน MCU นี้นะครับ ถึงมีหน้าตาเหมือนกับ Tony Stark ที่เป็นไอรอนแมนในจักรวาลหลัก ซึ่งสองพี่น้องรุสโซบอกใบ้เพียงแต่ว่าต้นกำเนิดของ Dr.Doom นั้นเป็นผลมาจากการดีดนิ้วของ Tony Stark ใน Avengers Endgame ครับ หลังจากที่โทนี่ดีดนิ้วร่างกายโทนี่ก็บอบช้ำ มีแผลเวอะหวะที่ใบหน้า ซึ่งอาจจะเปลี่ยนตัวเขาให้กลายเป็น Dr.Doom ก็เป็นได้นะครับ ตัวละคร Dr.Doom นั้นเปรียบเปรยกับประโยคที่ว่าหน้ากากใหม่ในภารกิจเดิมหรือ New Mask Same Task นั่นเองครับ อาจจะเป็น Tony Stark อีกเวอร์ชั่นหนึ่งในชื่อของวิกเตอร์วอนดูมในจักรวาลอื่น และจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา ฉากที่สตีฟอุ้มลูกนั้นอาจจะหมายถึง Dr.Doom อาจจะมาแย่งชิงลูกของสตีฟไป หลายคนก็เดานะครับ ในฉากของหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step ฉากที่ Dr.Doom เผชิญหน้าอยู่กับแฟรงกินริชาร์ดเพื่อจะมาลักพาตัวแฟรงกินไปยังภารกิจอะไรบางอย่าง ทำไม Dr.Doom ถึงต้องลักพาตัวลูกๆของเหล่าฮีโร่นี้ไป อย่าลืมว่าใน comic เนี่ยตัวละครแฟรงกินริชาร์ดสามารถสร้างจักรวาลใหม่ได้ ซึ่งถือว่ามีพลัง OP มากๆ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ Dr.Doom ต้องการที่จะลักพาตัวแฟรงกินริชาร์ดไป